สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับสวัสดีครับ นี้เราก็มาปลูกต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับต้นกล้วยของเราครับ
โอ้
ดูครับ
ขยันจังเลย
ครับผมตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วครับ
ปลูกเสร็จแล้ว
ขยัน ให้น้องช้างได้กินครับ
สุดยอดไปเลยเนาะ
ครับ
ปลูกได้กี่ต้นละครับ
ประมาณ20 กว่าต้นครับ
โอ้ สวนหญ้า100 ไร่ ดูครับผม
มีช้างมาอยู่
โอ้ สุพรรณษาก็มา ปลูกหรือมากินลูก จะมาปลูกหรือมากินต้นกล้วยกันแน่นี่ วายกอดกอดกอด
มันฟ้า ดูดินครับ
เล่นดินด้วย
ใช่ แล้วดินมาจากไหนนี่
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้เสียงดังจัง ชัดเจ๋วชัดเจ๋ว
นี่แม่กับพี่ตามมาปลูกด้วยครับ
ออกมาปลูกด้วย คุณแม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ สู้ๆเพื่อสุพรรษา
โอเคสู้ๆ
ดีค่ะเราสู้ๆเพื่อสุพรรษา
เอ๊ะ
หยอกกันอีกแล้ว สุพรรณษาพี่จิกับพี่ฟิล์มหยอกกัน ปะกลับบ้านค่ำแล้ว เก็บของ ไหนลองให้สุพรรณษาขึ้นรถซาเล้งสิ ให้พี่ฟิล์มขึ้นก่อนแล้วก็ให้สุพรรณษาขึ้นด้วย เอาเข็นขึ้นมาเข็นขึ้นมา เอาขับค่อยขับขึ้นมา
ไม่ขึ้นครับ
<laughs> ขึ้นได้อยู่เอาพี่ฟิล์ม
ลง
สุพรรณษาให้พี่ฟิล์มขึ้นก่อนลูกให้พี่ฟิล์มขึ้นก่อน
ไม่ขึ้น
เอาคุณแม่ขึ้นไป ให้คุณแม่ขึ้นด้วย
เอามือมันคอเลย จับโซ่ <laughs> ชายจับโซ่ มันมีลมด้วยมัน
พี่ฟิล์มไม่ขึ้นพี่ฟิล์มไม่ขึ้นพี่ฟิล์มเดินก่อนนะ
แม่มันว้านี่เนาะ
เนี่ยพี่ฟิล์มมาแล้วสุพรรษามาลูกมา เออ โอ้โหดักดักดัก <laughs> ดักรถ มีการดักรถด้วย <laughs> ดักรถอีกแล้ว
ลูกมาดักทางนี้
ดักซิกแซกเลยครับ
ดักดักดัก
มาทางนี้เลย
กลัวพี่ฟิล์มขึ้นด้วย
อ้าวมา
อะไรครับนี่ตัวอะไรนี่
อ้าวถึงบ้านง่ายแล้ววันนี้อ้าว
โอ้ ไดโนเสาร์
ถึงบ้านง่ายแล้วนะ
โอ้ เยอะมากเลยนะครับทั้งน้องหมา ก็มาด้วยมาให้กำลังใจนะครับ ส่วนสุพรรษาก็โอ้โห ดูครับ สุพรรษาน่ารักมากเลย
แม่ว่าแม่เดินจะถึงเร็วกว่า โอ้ยแม่ไม่ไปด้วยหรอกมันไปถึงบ้านง่าย
จอดก่อนจอดก่อน
แม่เดินถึงบ้านเร็วกว่า
โอ้โห น่ารักมากเลยครับโอ้โห ดูดันพี่จิไว้อีก ไม่ให้พี่จิไป ไม่ให้พี่จิไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไป เออ ไม่ให้พี่จิไปด้วยดูสิ ดู ว้าย มีการไป เบรกรถไว้อีก โอ้โหรู้มากครับเสร็จรู้มากเลย ไปแล้วนั่น ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้วโอ้โห พี่ฟิล์มขึ้นซาเล้งแล้ว พี่ฟิล์มขึ้นซาเล้ง โอ้ สุดยอดสุดยอด
อย่ามาพังต้นไม้แม่นะ
สุดยอดเลย พี่ฟิล์มขึ้นซาเล้ง พี่ฟิล์มขึ้นซาเล้ง ขึ้นแล้วขึ้นซาเล้งแล้ว
โอ้ชน
<laughs> ตุปุนะครับผมตุปุ
จุบุ
สุพรรษาตุปุ
เตียงนี้นะ
น่ารักมากเลยสุพรรษานี่ น่ารักขึ้นทุกวันทุกวัน ตุปุด้วย <laughs> มีเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงใหญ่
ตุปูตุปู
ตุปุตุปุ
ชนะ มานี่ดิ
ขนาด
ทาซาน
ตาเอ้ย ไปเล่นน้ำไปเลยกี้ ตาเอ้ย
ไปแล้วสุพรรษา
ทาซาน
เป็นไงครับวันนี้ทำงานเหนื่อยกันไหม
เหนื่อยครับ
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า
จ๋า
อมยิ้มครับอมยิ้ม
มาแล้ว
มาเร็ว
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่รุ่นกลัว ดูครับเกียร์ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับสุพรรษากันหน่อยครับ
โอ้โห
ก็ ช่วงนี้ก็บางวันก็ได้ลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนแล้วครับ
ก็ไปโรงเรียนก็ลงคลิปได้นี่ครับไปโรงเรียนก็ถ่ายสาวๆ เนาะ
ถูต้นไม้แล้ว
เล่นใหญ่เลยครับ พี่กับน้อง โอ้โห
มาดูอะไรตรงนี้ตรงนี้มีแตนนะ
สบายตัว
มา
มาพี่จิมาถูกับหนูแล้ว
แตนตอด
ถูถู
<laughs> ถูถู
ขามันเริ่มเป็นตรงนี้
ออกเผือกแล้วนั่น
เป็นช้าง พังครับ
ช้างพังแต่จะออกเผือกไงไหนดูสิ
ช้างพังจะเป็นแบบนี้กับทุกเชือกเลย
นี่
ส่วนมากช้างพลายยังไม่ค่อยเป็นครับ
ออกเผือกสีมาใหม่แล้ว สุพรรษาจะเป็น ช้างลักษณะดีเหมือนกันนะครับนี่
สาว สุพรรษาจะเป็นสาวแล้ว อย่าไปเล่นนะ
ลูกพ่อใหญ่น่ารักจังเลยนะครับสุพรรษาเนี่ย
ตา แรม เล่นไม่ได้
เออเออ
โอ้กระบองเพชร
เออ เออ
เรียบร้อยกระบองเพชรครับ
ไปเข้าหลักเลยแล้ว
แม่กระบองเพชรแม่หักแล้ว แม่
เข้าหลักแล้วสุพรรษาเข้าหลัก
กระบองเพชรแม่หักแล้ว
ไว้ไว้ไว้ พี่ซีไปแล้ว หนูไม่ไปหนูไม่ไป หนูจะไปเล่นน้ำแล้ว
ตา
ว้าให้หนูไปเล่นน้ำก่อน <laughs>
ไม่รู้จักหนาวเลย
หนูยังไม่เข้าหนูจะเล่นน้ำพี่จี
ปะ
ดูขาเขา ดูเขาอ้อน
ป้าไปกินหญ้าป้าไปกินหญ้า
ให้พี่จีเล่นน้ำด้วย
ป้าไปกินหญ้าดีกว่าป้า
พี่จีมันเล่นน้ำกับหนู
เย้ย
ว้าย พี่จีมาเล่นน้ำกับหนู
เอาดินใส่เลย
มีการโยนโคลนใส่พี่จีอีก
มาเล่นน้ำกันมา
พี่จีมาเล่นน้ำกับหนู
มาเล่นน้ำมา ครับ ปัง ไปครับไปกินหญ้าปะ
พาไปกินหญ้าได้แล้วลูกโอเค
ไปถึงเวลากินแล้ว
เล่นแค่นี้แหละค่ำแล้วเนาะ
ไป
หนาวหนาวหนาว หนาวแล้ว
มานี่ รู้สึกว่า อยากเล่นน้ำครับ อีกใจหนึ่งอยากไปกินหญ้าอีกใจหนึ่งอยากเล่นน้ำ
มันค่ำแล้ว
ขอเล่นน้ำก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราขอเอา น้องสุพรรษาไปไว้ที่หลักก่อนครับเอาไปกินหญ้าก่อนครับผม
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Let's go.